ในขั้นตอนแรกให้คว่ำหน้าสติกเกอร์ลงที่พื้นเรียบๆ จากนั้นเราจะเริ่มทำการลอกกระดาษรองสติกเกอร์ออกให้ติดที่เทปยกใสแทนค่ะ ในขั้นตอนนี้ต้องทำวิธีนี้เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่หงายสติกเกอร์แล้วดึงใส่ใส่แทน กรณีมีส่วนไหนไม่ติดลงที่เทปยก ให้กดเน้นๆในบริเวณนั้นค่ะ เนื่องจากเทปยกในส่วนเนื้อกาวจะน้อยกว่าสติกเกอร์ บางครั้งอาจดูเหมือนสติกเกอร์ไม่ติดตามมา ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้ค่อยๆกดบริเวณที่ชิ้นนั้นที่ไม่ติดให้มันติดที่เทปยก เพราะเราต้องลอกเทปยกทิ้งเมื่อติดตั้งสติกเกอร์แล้วเสร็จ เทปยกจึงถูกออกแบบมาให้ความเหนียวไม่มากค่ะ ค่อยๆลอกออกจนหมดแผ่นแล้ว ก็นำสติกเกอร์ไปติดในที่ต้องการได้ค่ะ โดยไม่ต้องใช้น้ำ ย้ำนะคะว่าไม่ต้องใช้น้ำ เพราะส่วนมากสติกเกอร์ของทางร้านจะเป็นลายเส้นที่ไม่ใหญ่มากค่ะ ในขณะที่เรากำลังติดสติกเกอร์แนะนำให้ใช้ผ้าบางๆลูบแทนนิ้วแบบในวิดีโอก็ได้นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ